สวัสดีครับ พบกับผมอั้มท่าตะโกนะครับ ก็มาดูพระปิดตากันบ้างนะครับ วันนี้ที่ผมเลี่ยมมานะครับ ผมก็จะมีพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังยันลึกนะครับ หรือว่าหลังเรียบ แล้วก็พิมพ์เล็ก ยันนูนนะครับ ยันนูนก็สังเกตได้ตรงยันเขาจะนูนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยันจมลงไปยันลึกลงไปนะครับ ก็จะมีเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโซนที่แก่น้ำทองเนาะ อันนี้ก็จะเป็น โซนออกไซด์ไข่ขาวนะครับ นี่ก็เป็นโซนดำๆไข่ขาวมีบ้างนะครับ เดี๋ยวส่องให้ชมกันเลยนะครับ ก็พระกุเนี้ยนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะพี่ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายเห็นไหมครับเนี่ยพวกไข่ขาวก็จะมีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยพวกดินต่างๆ ก็จะเป็นดินลักษณะแบบนี้ นะฮะเนี่ยพวกไข่ขาวก็มีนะครับนี่ นะครับ เนื้อโลหะเป็นไงครับนี่พี่ดูครับแต่ละโซน นะครับ เนี่ยแต่ละแบบแต่ละจุดก็จะเปลี่ยนสีแบบเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาลแดงไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับบาง บางจุดก็จะเป็นสีดำเลยนะครับ มาดูอย่างองค์นี้บ้างนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยพวกคราบขี้เบ้าต่างๆนี่เห็นไหม นี่สวยงามนะครับเนี่ยถ้าเราเจอแบบนี้นะครับ เราสามารถจ่ายตังค์ได้เลยนะนะครับ ซื้อได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูครับเป็น เม็ดทองนะครับ ชัดเจนเลย นะครับ ไข่ขาว พระปิดตาเป็นพิมพ์ที่พบเจอน้อยที่สุดในกุนี้นะครับ ดูดินกันบ้างนะครับ เม็ดแดงเม็ดใสนะครับ แล้วก็ เม็ดขาวนะครับ สีประมาณนี้นะครับนี่ นี่ดูไข่ ไข่ขาวเอามาดูโซนที่ <coughs> ไม่มีไข่นะครับ เป็นโซนที่แก่น้ำทองนะครับ เห็นไหมเนื้อขององค์พระนั้นจะแห้งนะครับ นะครับ เป็นฟิล์มนะครับ คล้ายๆกับ สีออกเทาๆนะครับเนี่ยสีออกเทาๆคล้ายๆเหมือนขี้เบ้าเลยเหมือนเหมือนดินในเลย แต่อันนี้คือน่าจะเป็นสนิมของเอ่อ เป็นคล้ายๆสนิมทองนะครับ เนี่ยออกเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย เนี่ยเนี่ยแล้วองค์นี้จะเป็นทองเยอะมากเลย นะครับ นี่คือพระผิวเดิม นะครับ นี่นี่คือพระผิวเดิม นะฮะ นี่เห็นไหมครับ เป็นทองทั้งองค์เลยนะครับ นี่พวกนี้ นี่ เป็นทองทั้งองค์เลยนะครับ นี่พระปิดตา นะฮะโซนดำก็เป็นแบบนี้ นะครับโซนนี้โซนดำเนี่ยจะเป็นโซนที่ดูง่ายนะครับ โซนดำไขขาวนะครับ ผิวเนี่ยย้ำเลยนะพี่นะ ต้องแห้งนะครับ อันไหนที่ดูเหนอะหนะนะครับ เดอะหนะนะครับ วางได้เลยนะครับ แล้วก็ผิดพิมพ์นะครับ เล็กนะครับ เล็กลงเนี่ยนะครับ เล็กขนาดผิดขนาดเนี่ยนะครับ วางได้เลยนะครับ ดินก็ต้องเป็นดินลักษณะแบบนี้นะครับคราบขี้เบ้าดำต้องแห้งนะครับดำต้องแห้งนะฮะ พิมพ์สำคัญเช่นเคยนะครับ พิมพ์สำคัญเช่นเคยนะครับ ขนาดสำคัญมากนะครับ แล้วก็เนื้อโลหะที่เก่านะครับ โลหะที่เปลี่ยนสีนะครับสำคัญเหมือนเดิมนะครับ เล่นพระให้สนุกครับ ศึกษาไปด้วยกันครับ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกครับ